เราเรามีเกมมิติที่ที่ดูแล้วเหนียวขึ้น แต่ว่าด้วยลูกเสียประตูที่โชคไม่ดีแหละนะครับเราก็ไม่ได้ไม่ได้ ออกตัวอะไรมากนะครับแต่ว่าก็เป็นเกมเยือน ยังมีข้อแก้ตัวได้นิดหน่อยว่าเป็นเกมเยือนแต่ว่าวันนี้ก็ชมเด็กหลายคนนะในเดียวกันก็ก็ตอบกบาลตัวเองเหมือนกัน ว่าผม ผมเปลี่ยนผู้เล่นที่ ที่ ออเดอร์ผิดพลาด นะครับ ต้องการให้ทำอะไรผู้เล่นทำไม่ได้นั่นหมายถึงว่าโค้ชต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว นั้นก็ก็ต้องต้องฝากขอโทษแฟนบอลแอร์ฟอร์ซด้วย ว่า บางครั้ง ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละ นะครับคือเราเสียประตูแรกปุ๊บเราจำเป็นต้องต้องแลก เกมจะดูเละหน่อยนะครับแต่ว่า ในในแง่ของการพ่ายแพ้มันก็ก็แน่นอนว่าทุกคนผิดหวังหมด แต่ก็ยังมีที่ ที่บางบางมิติที่เราได้มาเพราะนั้นก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้ต่อนะครับ
เกมรุกเป็นไงบ้างครับพี่เตี้ยดูเหมือนจะยังไม่ลงตัว
แต่ เอ่อ ผมว่าจริงๆนะเวลานี้ผมว่า ก็ผมเรียนแล้วไง ว่า บางอย่างที่มันเห็นมันอาจจะไม่ใช่ เพราะว่าเวลามันเปลี่ยน นะครับเงื่อนไขของฟุตบอลณเวลานี้มันเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ก็บอกแล้วว่าผม ผมต้องการผู้เล่นที่ยอมตายเพื่อสโมสร นะครับ เพราะฉะนั้น มันอาจจะต้อง มีการ ทะเลาะกัน ภายในเพื่อเพื่อให้ทุกอย่างมันเคลียร์ นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่า ผมไม่สนอยู่แล้ว ผมทำงานมาผมบอกแล้วผมไม่สนว่าผู้เล่นที่มันเก่งแต่ว่าไม่ได้อยู่ในวิธีการบางครั้งอาจจะ อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ ฉะนั้นผมผมย้ำว่า ผมเรียนรู้มาสองเกม แล้วก็ถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นเป็นลำดับ เพราะฉะนั้นในเกมต่อไปเราก็หนักอีกแหละนะครับว่าเราต้องเจอเมืองทองแล้วก็คงต้องต้องมีการปรับวิธีการเล่นผมเชื่อว่าเรา เด็กกลุ่มใหญ่เอาอยู่แล้ว นะครับผมบอกแล้วฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องที่ที่เข้าใจได้ว่าคุณแพ้สองเกมคุณอาจจะเสียความมั่นใจก็จริงแต่ว่าผมผมผมเชื่อว่าเราคงจะกลับมาในเร็ววันนี้